มีความแบบวุบวับวุบวับแบบโอ้โหค่าดีไซน์แพงมากนะนะ
ตั้งแต่ส่วนกลางเลยป่ะตั้งแต่แบบหมู
ใช่ต้องส่วนกลาง
กิจไม่อยากให้ developer ทุกคนอะไปโฟกัสแต่ segment บนอย่างเดียว
อ่า
คือคุณควรจะต้องนึกถึงคนที่อยู่ข้างล่างด้วยว่า คนที่มีระดับเงินเดือนที่เขา afford ได้1.5 ล้าน2 ล้าน3 ล้านเขาจะใช้ชีวิตยังไงใน
อืมอืมอืม
อืม
กรุงเทพถูกปะคะ
เข้าใจว่าอยากคุมราคาให้มันแพ็คน่ารักน่ารัก
ค่ะ
แต่ address อะ segment ระดับเนี้ยห้องเล็กๆก็อย่าไปใส่เลย
อืม
ถูกไหมเออแล้วก็ผมว่าคอนเซปต์อะไรพวกเนี้ยผมอยากเข้าไปแก้มันอยากไปปรับมัน
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดี
ับ
ค่
ครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ะ
Real Talk ครับกิจ All About Living
จิ๊บภาษาหาด้วยจิ๊บจิ๊บค่ะ
ผมว่า INSO ครับ
วันนี้ก็เป็น EP ที่ 5 แล้วนะพี่เนาะที่เราทำรายการนี้กันมา วันนี้เรามีเรื่องกิจมีเรื่องที่ ลูกเพจของพวกเราอ่ะหลายคนชอบถามกันมาบ่อยมาก ก็คือ
ค่ะ
จะซื้อคอนโดจะซื้อบ้านซื้อแบรนด์อะไรดีคะ
อืม เป็นเรื่องแบรนด์ใช่ไหมรอบนี้เป็นเรื่องแบร่นด์
วันนี้ ใช วันนี้จะมาเมาส์กันเรื่องแบรนด์ครับพี่
ครับ
อ่ะคือเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยกิจไปฟังงานวิจัยของบริษัทเทอร่า BKK มา
ค่ะ
เขาจัดทุกปีเขาจัดทุกปี
ใช่ครับพี่ แล้วก็ปีเนี้ยผลวิจัยแบบเซอร์ไพรส์มากคือ เราจะไม่พูดถึงแบรนด์ที่ได้ที่หนึ่งเพราะอันนั้นเขาก็ได้ของเขาอยู่แล้วเนาะแ
โอเค
ที่หนึ่งมาดูตายตัวไปหน่อย
ต่ว่า เออใช่
แต่ที่เซอร์ไพรส์คือ
มันมีอยู่สองแบรนด์ที่กระโดดขึ้นมาจากอันดับที่7ให้ทายว่าขึ้นมาอยู่ที่อันดับที่เท่าไหร่
อ่า อันดับที่เท่าไหร่อ่ะ
ก็ในเมื่อมันหนึ่งแล้วมันก็ต้องสอง
อันดับ
เออป่ะแล้วมันแบรนด์
เออ
อันดับที่สาม
อะไรอ่ะ
อ๋อเหรอ
ศุภาลัยครับพี่
อ๋อกิจกำลังจะบอกว่าจากศุภาลัยเนี่ยจากหลายปีก่อนเนี่ยอยู่อันดับแบบท้ายๆอยู่ระดับกลางๆอะไรเงี้ยเจ็ด
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เนาะแล้วอยู่ดีโดดขึ้นมาเป็นอันดับที่สามเอาแล้วอันดับที่สองอ่ะมันคือใครอ่ะ
อืม
อันดับที่สามคือแลนด์เฮาส์เหมือนเดิมกับปีที่แล้วครับพี่
อ๋อ
อ่า
จริงๆอ่ะพี่ว่าไอ้เรื่องแบบการอยู่อาศัยเนี่ยโดยเฉพาะถ้าไปโฟกัสแนวราบด้วยอ่ะแลนด์เฮาส์สายสิริมันก็จะดึงไปได้เยอะถูกปะแล้วแต่พอศุภาลัยขึ้นมาก็เออแปลกใจเหมือนกันนะ
ใช่
อืม
ใช่แต่จริงๆอ่ะศุภาลัยอ่ะเขาเบียดแลนด์เฮาส์อยู่นิดเดียวเองนะ
อ๋
อืมแต่
เออ
อ
ว่าการวิจัยอันเนี้ยมันมาจากการที่เก็บข้อมูลของลูกค้าทั้งแนวราบแนวสูงแล้วดูว่าเป็น
ถูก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 
ใช่ค่ะ
top of mind ว่า
อ่าถูก
แบรนด์ไหนที่อยู่ในใจลูกค้ามาก
ถูกถูก
ใช่เขาทำทั้งออนไลน์ออฟไลน์แล้วก็พยายามกระจายคนทุก
ที่สุด อืม
segment ทุกกลุ่มเลยค่ะ
โอเค
อืม
ฉะนั้นอันเนี้ยไม่มี bias เท่าที่เราดูนะ
เพราะเราก็ทำเหมือนกัน
อืม
อ๋อ
เราก็ทำส่งวิจัยนี้ไปเหมือนกันเพราะว่าเราก็
เออ
อืมอืมอ่าใช่
อยากจะ สื่อสารว่าเรา
พี่ก็ทำพี่ก็ทำพี่ก็ทำ
เออเดี๋ยวก็ทำ
ก็อยู่ในวงการเราก็อยาก
พี่ทำพี่เคยทำ
<laughs> อ่ะทีนี้
จะบอกว่าแบรนด์ไหนมันโอเค
สิ่งที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งคือลูกค้ามีปัจจัยในการเลือกโครงการที่เปลี่ยนไปแต่เดี๋ยวเราจะไปเมาส์กันเทป
อืม ค่ะ อืม
อืม
หน้า ทีเนี้ยกิจอะอยากถามพี่โอกับจิ๊บว่า
อ่า
มีกิจขอสามแบรนด์ในดวงใจ
สามแบรนด์ในดวงใจ
สามแบรนด์ดวงใจ
ที่
ครับ
แล้วมีเหตุผลด้วยว่าเพราะอะไรค่ะ
อืม
และอีกหนึ่งคำถามคือ อยากจะเข้าไปร่วมงานกับแบรนด์ไหนและเข้าไปพัฒนาจุดไหนของแบรนด์นั้นมากที่สุดคะ
อืม แต่พวกเราจะโฟกัสที่คอนโดไหม
ไม่ค่ะเป็นได้หมดเลยทั้งแนวราบและคอนโด
มัน ได้หมดเหรอได้หมดเหรอโอเคโอเคโอเค
พี่โมก่อนเลยค่ะ
เฮ้ยเหรอเอาพี่ก่อนเลยเหรอ แต่เอาทีละ part เนาะคำถามทีละ
อ่า
ได้ค่ะ
part ก่อนแล้วกันนะครับ
อ่าฮะ
part แรกก็ถามว่ากี่ถามพี่ว่าอะไรนะแบบว่า
สาม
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 แบรนด์
แบรนด์ในดวงใจ่
แบรนด์ใช
สามแบรนด์ในดวงใจอ่ะคือจริงๆน่ะผมไม่อยากรวมบ้านแล้วก็คอนโดเข้าไปร่วมกันถ้าเกิดบ้านและคอนโดผมก็ยังคิดไปเหมือนกับที่เทล่า
อืม
research เทล่าออกมานะครับว่าอาถ้าบ้านคอนโดก่อนนะบ้านและคอนโดรวมกันผมว่า แลนด์เฮาส์ผมให้เป็นอันดับหนึ่ง นะครับแลนด์เฮาส์ผมให้เป็นอันดับหนึ่งเพราะว่ามันฝังใจไปละเรื่องคุณภาพเรื่องมาตรฐานเรื่องสังคมที่เขาสร้างผมชอบแลนด์เฮาส์
อืม อืม
แลนด์เฮาส์อาจจะไม่ได้หวือหวาเรื่องงานดีไซน์แต่แลนด์เฮาส์มันตอบโจทย์ความเป็นสังคมมาตรฐานงานที่ดี
ค่ะ อ
อืม
แต่สมมติถ้าเกิดว่าพอลองลงมาผมจะเลือกแสนสิริ
ืม
เพราะแสนสิริมีโซเชียลมีสังคมมีเรื่องของ เทรนด์มีเรื่องของไลฟ์สไตล์เข้ามาจับ
อืม ใช่ค่ะ
แล้วก็มีความ young ขึ้นมีความวัยรุ่นมากกว่า แสนสิริก็จะรองลงมาในมาตรฐานที่ใกล้เคียงกันแต่ถ้าอันดับ3นะ อันดับ3ผมรู้สึกว่าถ้าผมขอไปโฟกัสที่คอนโดแทนแล้วกันถ้าโฟกัสที่คอนโดผมรู้สึกว่าSCSS ก็เป็นหนึ่งในใจผม
อืม
อืม
นะครับแต่ว่าผมไม่อยากเอาบ้านมารวมเพราะบ้านจะเป็น segment ที่สูงแล้วมันจะไม่มี
พฤติกรรมอะไรไม่เหมือนกันเลย
พฤติกรรมไม่เหมือนกันดังนั้นผมรู้สึกว่าสามแบรนด์ที่ผมชอบ
อืม
Land House นะครับในมาตรฐานงานในเรื่องของคุณภาพงานต่างๆในงานก่อสร้างนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็ดีไซน์อาจจะไม่หวือหวา
ค่ะ อืม ค่ะ
แสนสิริรองลงมานะครับแสนสิริมันได้เทรนด์มันได้กระแสมันได้สังคมอยู่แล้วนะครับแล้วก็รองลงมาคือ
อืม
SCS ในมาตรฐานของงานเหมือนกันแต่ผมอยากโฟกัส SCS ในเชิงของคอนโดมิเนียมมากกว่า
อ่า
เพราะว่าถ้าบ้านเดี่ยวของ SCS จะราคาสูงกว่าเพื่อนแล้วมันก็ต้องชนะอยู่แล้ว
อืม ใช่
อืม
มันไม่ได้ราคาสูงกว่าถูกไหมครับ
อ่ะพี่ว่าชอบแลนด์เฮาส์แสนสิริเอสซีเนาะอ่ะแล้วจิ๊บอะค่ะ
ครับครับ
จิ๊บนะคะจริงๆอยากจะแยกเป็นแนวราบกับแนวสูงเหมือนกันมัน
มันต้องแยกอ่ะไม่งั้นมันจะลำบากมันจะขบกัน
อ่ะได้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 แยกได้แยกได้
ไม่เหมือนกันตรงที่ว่าถ้านึกถึงบ้านเอาบ้านก่อนจิ๊บจะนึกถึง
ครับ
Land and House เหมือนกัน
อืม
อันนี้ต้องบอกว่าชอบ Land and House เนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเป็นอยู่ชื่อเสียงมานานแต่ด้วยความที่คุกคีเข้าไปดูงานมีช่วงหนึ่งที่เรียนเกี่ยวกับอสังหาแล้วก็ได้เข้าไปดูงานจริงๆในเรื่องของระบบการจัดการการก่อสร้างแล้วรู้สึกเลยว่าถ้าเราอยากจะมีบ้านสักหลังคงเลือก
ครับ อ่า ไปดูบ่อยอืมอืม อืม
Land and House เพราะถึงแม้จะราคาสูงกว่าแต่เรามั่นใจว่าบ้านที่เราซื้อมาเราอยู่20ปี30ปีเนี้ยจะเป็นบ้านที่เขาเรียกว่าอะไรอะคุณภาพดี
ครับ คือถ้าตังถึงอ่ะเอาเถอะมัน
ใช่
เออ
อุ่นใจแล้วบ้านมันอยู่นานเหมือนที่กิ๊บพูดเลย
ใช่
จริง
อืม
พออยู่นานเราก็รู้สึกว่าอยากได้อะไรที่มันของดีอะเพิ่มอีกนิดหน่อยแต่
ครับ
เรื่องของคุณภาพมันมากกว่าสังคมคุณภาพดีกว่ามีม้าวิ่ง8ตัวอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าชอบมาก
อืม อ่า
มาวิ่งอยู่หน้าหมู่บ้าน
มาใช่แล้วเรารู้สึกชอบมากโอ้โหระดาวันอะไรเงี้ยเราอยากได้มากนะคะ
อ่า อ่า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  อยากได้คอกม้าคอกนั้นเออเร็วนะ
เธอเธออยู่โครงการไหนนะโครงการที่มีม้าแปดตัวหน้าบ้าน
เอออ่า
ใช
จ้า
อ่าอ่าใช่เข้าใจ
่อะ มันดู grand มากเราก็จะชอบของ Land House ลองลงมาชอบ
feel เข้าใจ feel เออ อืมอืมอืม
SCS ในเรื่องของแนวราบนะคะ
อ่าอ่าอ่า
SCS ในเรื่องของดีไซน์การตอบโจทย์มีความเป็นวัยรุ่นมากขึ้นแกนบูบลาดทั้งหลายเนี่ยคือแบบจิ๊บชอบดีไซน์มาก
ครับ อืม อ่า อ่ะอันนี้พี่เห็นด้วยกับจิ๊บนะ
อืม
อืม
เพราะว่าถ้าเทียบกันระหว่างแลนด์เฮาส์แสนสิริ แล้วก็ SCSS ถ้าเป็นแนวราบนะ
ค่ะ
ค่ะ
SCSS เขาพยายามจะยัง millionaire
ใช
ใช่
แล้วก็จะพยายามแบบดีไซน์บ้านให้มันดูวัยรุ่น
่
วัยรุ่นฟังก์ชัน
มากขึ้น
ใช่
มากขึ้นค่ะ
เออเออใช่ใช่ใช่อ่ะเห็นด้วยเห็นด้วย
อันนี้ก็คือก็จะชอบเรื่องของงานดีไซน์การเหมือนกับทำให้รู้สึกว่าบ้านเนี่ยมันไม่เอา
ครับ อืม
แล้วก็อยู่ได้นานแล้วก็เหมือนกับมีความหรูหราอยู่ในตัวของมันเองด้วยนะคะ
อื ม
แล้วก็แบรนด์ที่3ถ้าเป็นแนวราบก็จะชอบแสนสิริ
อืม
จริงๆแสนสิริถ้าเป็นแบบบ้านบนๆอ่ะระดับบนอ่ะจิ๊บชอบมากคือเขาเป็น timeless design มีความ elegant สวยงามมากแต่ถ้าก็เป็นแบรนด์รองลงมาจิ๊บว่ายังสู้กับแบรนด์อื่น
อ่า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 เข้าใจละ
ใช่
ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ในเรื่องของแนวราบนะคะ
อืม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 อ่ะเออไม่ไอ้ยแต่เมื่อกี้จิ๊บพูดดูดีนะพอแสนสิริเนี่ยถ้าไปโฟกัสบ้านที่
จบแนวราบไปแล้วไปแนวสูง
segment กลางๆลงมาเนี่ย
ค่ะ
จะไม่ค่อยต่างเท่าไหร่
ใช่
อืม
จะไม่ค่อยต่างนะ
จะไม่เด่น
ค่อนข้างเงียบ
เออจะแบบ
ไม่ค่อยมีใครพูดถึงหรอกอืม
เออ ถูกถูกถูกมันจะไม่โดดเด่น
แต่ถ้าเขาทำบ้านแพงปุ๊บคือ
ไปเออ
ไปเลยคือแบบ
เออดีเลยถูกถูก
โอ้โหดีคืออลังการไปเลยนะคะ
อ่าแล้วแนวสูง
ทีนี้แนวสูงนะคะแบรนด์แรกที่พูดถึงนะจิ๊บชอบแสนสิริ
อืม
กลับกันแสนสิริจะโดดในความคิดของจิ๊บจิ๊บรู้สึกแสนสิริเนี่ยโดดเด่นในเรื่องของการดีไซน์
อ่า ครับ
ไปคอนโดแสนสิริทีไรจะมีความแบบวุบวับวุบวับแบบโอ้โหค่าดีไซน์แพงมากนะนะ
ตั้งแต่ ตั้งแต่ส่วนกลางเลยป่ะตั้งแต่แบบ mood and tone ที่เราเดินเข้าไป
ใช่ต้องส่วนกลาง ใช่
อ่าครับ
หรือแม้กระทั่ง prop ที่เขาเลือกใช้จิ๊บรู้สึกว่ามันมีความเป็นแสนสิริก็คือความแสนสิริแล้วก็ที่ชอบอย่างหนึ่งคือสร้างออกมาตรงปก
อ่า
อืม
สร้างออกมาตรงปกหมายความว่าภาพเปอร์เป็นแบบไหนเนี่ยวันที่เราเข้าไปดูหน้างานจริงจะเป็นแบบนั้นแล้วเขาก็จะมี
อืมอืม อืม
story กับของที่เขาเลือกมาค่อนข้างเยอะแล้วเรารู้สึกว่าเราอินบางอย่างไม่ได้เป็นของแพงแต่เขามี story มันทำให้มันโดดเด่นมากยิ่งขึ้นแล้วก็เรื่องของที่มี
อืม
plus property ในเรื่องของการดูแล after service อะจิว่าอันนี้เป็นสิ่งสำคัญ
พี่เสริมของแสนสิรินิดนึงที่พี่ชอบนะเวลาพี่เข้าไปในส่วนกลางของแสนสิริอะพี่ชอบตรงที่ว่าเขากล้าใช้เฉดสีที่มันตัดกัน
ค่ะ อ่า
อืม
แล้วมันดูแบบคนอื่นไม่กล้าใช้อ่ะสมมติถ้าเรามองว่า Land and House คือความเรียบง่ายโทนสี
ค่ะ
mood and tone มันจะเรียบเรียบแต่แสนสิริปุ๊บตัดเฉดมาปุ๊บ
ค่ะ
อืม
อื
อืม XT ค่ะจัดจ้านในย่านเอกมัยมาก
ม เออมันแบบเออมันคือมันตัดสีกันมาแบบว่าคือถ้าทำไม่ดีคือแย่แต่แสนสิริทำถึงมันเลยออกมาดี
ค่ะ
ใช่
ใช่อย่างตัวที่สีจัดจ้านนะก็จะมีอะไรนะ
อ่ะ
The Line สุขุมวิท 101แล้วก็ XT ที่แบบจัดจ้านมาก
อ่า อ่า อ่าอ่า
ซึ่งจิ๊บก็รู้สึกว่ามันทำออกมาจัดจ้านแต่มีความตอบโจทย์ในกลุ่มเป้าหมายของเขาได้ถูกต้องแล้วนะคะ
อืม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 
แล้วก็อีกแบรนด์หนึ่งถ้าเกิดลองลงมาจากแสนสิริที่ถ้าเป็นคอนโดก็จะชอบเป็น SCS เหมือนกัน
อ่า
ก็รู้สึกว่ามันมีความแบบ
อืม
grand ดี
segment มันได้
segment มันได้ segment มันได้หรือว่า
อ่า segment มันได้
ในเรื่องของเขาเรียกว่าเขาไม่ได้หวือหวาในการสร้างคอนโดนะของ SC แต่ว่ามันทำออกมาได้โอเค
พี่ว่า SC เขาตีโจทย์การดีไซน์เป็น timeless ป่ะคือหมายว่ามันจะคงสภาพและอยู่สวยคู่กับอย่างนั้นอะไปแล้วแต่ว่าตัวในตัวฟังก์ชันของห้องมันมีความเป็น
ใช่
segment ที่มันตรงกับ ความแพงนั้นนะความ luxury นั้นนะ
ค่ะ แต่ถามว่าเขาขายดีหวือหวาไหมอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราชอบแค่เรื่องของดีไซน์อย่างบินิกอย่างเงี้ย
อืม อ่าไม่อาจจะไม่ใช่ เออ อืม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 
คือขายนานมากยังไม่หมดแต่ว่า
อ่าอ่า
<laughs>
ไม่
เรื่องของดีไซน์มันสวยมาก อันนี้ก็พูดตรงไปเปล่าวะ
ไม่เพราะว่าไม่ต้องบอกว่า segment เขาอ่ะการเข้าถึงเนี่ยมันเฉพาะคนเฉพาะกลุ่มดังนั้นมันก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าไปเสพและชอบหรือไม่
อ่า
ใช่
ชอบถูกไหมแต่ถามว่าถึงไหม
อ่า ถึงนะ
สำหรับคนที่เห็นของเยอะๆอ่ะผมว่าโอเคเลย
ใช่จริงๆของเขาทำออกมาได้ดีแต่เพียงแค่ว่าในเรื่องของแมส
อืมอืม อืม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  มันความ mass อาจจะไม่ได้ขนาดนั้น speed มันก็เลยอาจจะไม่ได้เร็วขนาดนั้น
ไม่ได้ขนาดนั้น ใช่
เขาจะพยายามจับ target ลูกค้ากลุ่มค่อนข้างบนไปเลย
ถูกถูกถูก
ใช่
มันเลยอาจจะการได้รับรู้ของแบรนด์มันอาจจะไม่ได้
ถูกถูก อืม
mass
ก็การสื่อสารของกลุ่มบนจริงๆมันอาจจะยากนิดนึงในการที่จะไป touch ในกลุ่มที่มัน mass มากๆเหมือนที่ทิพย์พูดอ่ะมันก็จะยากนิดนึง
ใช่ค่ะ จริงๆสูสีสูสีมากันเนี่ยจริงจริงเป็น SC กับไลมอนแลนด์นะ
อ่าอันนี้ก็เลยจะบอกตัวที่สามคือ
อื ม
ตัวที่สามอีกอันหนึ่งขอสี่อันดับหลายใจนิดนึง
เอ้ย
<laughs> คืออันดับสองอ่ะคือที่จะมีความเป็น unique
ครับ
person นิดนึงก็คือชอบไลมอนแลนด์ตรงที่เขาก็ทำออกมาได้แบบยอดขายไม่หวือหวาแต่ทำออกมาได้แบบได้ถึงอย่างความเป็น
ครับ อ่า
loft อย่างที่ loft อโศกเนี่ย
อ่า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 
loft คือสนิมก็คือตั้งใจทำสนิมสนิมจริงๆคือแบบเอ้ยมันถึงดีอะไรเงี้ยก็เลยชอบส่วนแบรนด์สุดท้ายซื้อง่ายขายคล่องราคาจับต้องได้คือน่าจะเป็นแบรนด์
สนิมก็สนิมจริงๆอ่า อ่าอ่าอ่า
AP
อ๋อ
สำหรับคอนโดนะจิว่าเขาทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าขายได้เรื่อย
พี่ว่า กลไกของราคาของ AP อ่ะมันทำให้สามารถ welcome กับคนได้หลายหลากหลายกลุ่ม
ๆใช่ใช่
ไม่ว่าจะเป็นนักลงทุน
ค่ะ
real demand ที่มีกำลังซื้อที่อาจจะแบบไม่ได้บอกหวือหวามากนักดังนั้นการออกแบบของเขาหรือการทำโครงการของเขากับราคามันดูจับต้องง่าย
มันดูจะต้องได้
จับต้องได้ค่ะ
อืม
ใช่
ซื้อง่ายขายคล่องแล้วก็ได้ยอดขายที่ค่อนข้างโอเคเลย
อ่า อืม
นักลงทุน
ในปีที่
อืมอืม
ก็ยังทำกำไรได้ใช่ไหมคะ
แล้ว ใช่ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือทำเลของเขาก็ถือว่าไม่ได้แย่
อืม
ไม่ได้แย่ทำออกมาดี
ถ้าเทียบกับราคาแล้วทุกอย่างมัน match กันพอดีอะ
คือเขาอะสามารถทำสมมติว่าเป็นแค่ตระกูลไลฟ์อย่างเงี้ยแต่ว่าทำออกมาให้มันดูรู้สึกว่าเอ้ยมันมีความดีไซน์เป็น
ครับ
rhythm ได้
อ่า
อ่า
แต่ราคาอยู่ที่ไลฟ์นะอะไร
อ่า
อืม
เงี้ยคือจิ๊บชอบในการที่เขาหาจุดเด่นตรงนี้ในอสังหาของเขาเพื่อทำให้ทำยังไงก็ได้ให้ขายได้เร็ว
อืม
หรือตัว address ก็คือ
อืม
address เลยสวยงามไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ที่จริงพี่เสริมนิดนึงคืออย่าง AP เนี่ยเขารู้แหละว่าสมมติถ้าเป็นกรณี life unit อาจจะเยอะนิดนึง
ค่ะ
เขาก็รู้จากการบิดไปเล่นส่วนกลางให้มันดูมี value
ใช่
ใช่ไหมที่
อย่างโครงการ Life One Violet เนาะ
ใช่ ใช่
อืมโอ้ส่วนกลางสวยมาก
โอ้โห
สุด
ไม่คิด
งาม
สุด
เลยไม่คิดว่านั่น
ย้อย
สุด
คือไม่คิดว่านั่นคือแบรนด์ไลฟ์
นั่นคือไลฟ์เหรอนั่นคือไลฟ์เหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะ
สวยมาก
แล้วในราคาที่เป็นยังเป็นไลฟ์อยู่นะคะ
อ่ะถามนิดนึงของจิ๊บอะคือเหมือนจะดูว่าถ้าเป็นแนวคอนโดเอ้ยแนวสูงนะคะก็คือ
ค่ะ
จะชอบแบรนด์ที่สามารถตอบโจทย์กับ target ของเขาได้แบบถูกต้องคือเข้าใจลูกค้าจริงๆว่า
ใช่ ใช่
อืม
ลูกค้าต้องการอะไร
ใช่ค่ะ
อืม
เนาะ
ก็จะมีความเป็นจุดเด่นของแต่ละคนแหละจิ๊บมองว่าถ้าเกิดคุณไม่ต่างตอนนี้มันขายไม่ได้
อืม
อ่าเห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วย
อืมสำคัญมาก
ค่ะ
อ่ะกิจถามมาสองคนแล้วส่วนกิจอ่ะเออ
ตัวเองล่ะ
อ่า
สามแบรนด์สามแบรนด์
เออ
ของกิจก็ใครๆก็รู้ว่าหนึ่งก็ต้องเป็นแสนสิริแต่เหตุผลที่กิจชอบแสนสิริ
อ่า ครับ
ค่ะ
พอฉันอยู่
ไม่ใช่
อ๋อ
นางมีความ in detail จริงๆอย่างตอนที่กิจชอบ
อ่า
XT เพราะว่าตอนนั้นเราเพิ่งเริ่มเปิดบริษัทเพิ่งทำสตาร์ทอัพเนาะ
อ่าครับ
เรามีความอินกับการเป็นเหมือนแบบว่า ทำงานแบบเป็นคนทำงานต้องมีชีวิต
การออกแบบ
active
facility ให้มันสอดคล้องกับไลฟ์
ใช่
อาจารย์คน
สไตล์ของคนทำงานแบบสไตล์นี้และกินรู้สึกว่าเขาเข้าใจ
ใช่ ใช่ แล้วรวมถึงห้องที่เป็นแบบ flexible layout อะค่ะ
อืมอืม
ครับ
มันค่อนข้างตอบโจทย์เรามากเลย แล้วก็หลาย ๆ อย่างที่มันไม่ได้มีความจำเป็น เขาก็ตัดออกเพื่อทำให้ราคามันลงมา
อืม อ่าครับ
แต่พอสุดท้ายปรากฏว่าดวงเปลี่ยนพี่ไปอยู่ที่แบรนด์เฮาส์ไปอยู่ที่คาวาเฮาส์
เออ
อ่า
ซึ่งสิ่งที่เรา Amazing มากคือตอนที่เขาเปิดแบรนด์คาวาเฮาส์มาเนี่ยเราไม่ buy เลย
อืม
อืม
แต่พอเราเข้าไปอยู่จริงๆ
พอมันเสร็จแล้วอืม
เราเข้าใจว่าเขาพยายามเอา element ของความเป็นโรงแรมอะค่ะมาใส่ลงไปในคอนโด แล้วเขาทำมันได้แบบ perfect มาก เช่น
อืม
ในโรงแรมต้องมีสปาใช่ป่ะคะเขาก็เอาเก้าอี้นวดมาใส่
อืม
อืม
เพราะนั่นคือเป็นการ represent สปา
ชอบนวด
อืมอืม
นึกออกป่ะคะ
<laughs> ชอบนวด
ถูกค่ะชอบนวดชอบนวดแบบ นวดเพื่อสุขภาพ
แบบไหนคะ
อ่าอ่า
นะคะ อ่ะ
ไงต่อ
ก็คือ แสนสิริเนี่ยเขาเข้าใจกลุ่มลูกค้าเขาแล้วเขาก็สามารถตีโจทย์แตกได้จริงๆแต่
ครับ อ่า
สิ่งหนึ่งที่แสนสิริ อันนี้ขอพูดเลยว่าทำได้แย่มากคือ
อ่า
เขาพูดว่าแย่มากเลยนะ
เดี๋ยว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 ถ้าคำถามสุดท้ายแล้วคุณมาตอบสายสิริเลยคุณจะมาแก้เรื่องนี้อีกปะ
ฮะ
ไม่ไม่แล้วใช่ปะไม่ใช่ปะ
อ้าวว่ามาว่ามา
<laughs> ไม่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 ใช่แสนสิริ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อ่า คือไม่ functional เลย
ยังไงอ่ะ
อ่า
เช่นแต่คนที่ทำได้ functional ที่สุดคือ AP ค่ะ
อ่า
แปลว่าแบรนด์ที่สองคือ AP เหรอ
ไม่ใช่
เอา
<laughs> คือ
ผมไม่พูดต่อแล้วผมไม่พูดต่อเชิญต่อต่อเชิญต่อเชิญต่อ
คือสวยจริงพี่แต่เวลาใช้งานใช้ลำบากมาก
อ่า อ่า
อ่าเหมือนผู้หญิงนิดนึงว่าสวยมากแต่มันดูแลยากเงี้ยหรอ
<laughs>
พูดถึงใครวะ
เอ๊ะ อันนี้เช่นนะหนูจะไปใช้ co-working space พี่
ครับ
หนูเลื่อนเก้าอี้เข้าไปปุ๊บ ที่เท้าเก้าอี้ติดกับโต๊ะ
อื
อ๋
นึกออกปะ
ม
อโอเค
แล้วหาปลั๊กเสียบยากมาก
โอเค
หรืออยู่ในห้องต้องการจะเสียบหม้อหุงข้าวซึ่งหม้อหุงข้าวจริงไอ้น้ำเราจะไม่อยากให้ไอ้น้ำเนี่ยขึ้นไปโดนกับตู้บนใช่
อืม อ่า
อ่า
ไหมเดี๋ยวมัน
อ่าอ่า
อ่า
จะบวม ไม่มีปลั๊ก
ว่าอะไรป่ะเมื่อกี้ที่เราบอกว่าเราชอบกันนะจิ๊บที่เราชอบแสนสิริกันนะเราชอบจากคนที่เข้าไปเสพเข้าไปนู่นนี่นั่นแต่พอกิจพูดในเชิงของฟังก์ชันในการใช้จริงบาง
ดีไซน์ อ่ะเขาไปเสพใช่
อืม
อย่างก็ยัง
ยังต้องแก้ไข
ต้องแก้ไข
ใช
อืม
เออ่บางทีแบบ
เออเนาะ
คนมองจากข้างนอกอะเนาะเราเข้างานเราไปรีวิวเราไปอะไรเงี้ย
เราก็ไม่ได้ใช้ชีวิตไงเราก็จะไปดูแค่ตรงนั้น
เออแต่พอมาเจอคนใช้ชีวิตจริงๆจริงๆมันเป็นรายละเอียดที่มันขาดไป
อืม
ใช่ครับ
อ่ะแล้วแบรนด์ที่สองอะ
กลายเป็นว่าของแถมอะอีเก้าอี้นวดของแถมอะกลายเป็นคนชอบมากสุดตลกไหม
เออ เออเข้าใจ
ส่วนอีสิ่งที่พยายามโปรโมทอะคนแบบ
เออ
ไม่ถึง
ไม่ buy ค่ะ
ไม่
อ่าไม่ถึง
เออ
อ่ะทีนี้แบรนด์ที่สองแบรนด์ที่สองเนี่ยเซอร์ไพรส์มากคือ
ครับ
Asset Wise
ทำไมอ่ะ
เออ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 ไว้ก็เป็นน้องใหม่มาแรงจริงๆ
<laughs> เขา
อ่าไม่
นะ
เป็นน้องใหม่มาแรงจริงเขาเป็นน้องใหม่มาแรงจริงแต่ที่กิจชอบเขาเพราะว่าเหมือนที่จิ๊บบอกคือตรงปกเออ
ก็ใช่ใช่ใช่ ใช่
ตรงปก
ตรงปกตรงปก
ตรงปก ตรงปกจริงๆ
ตรงปกโอเค
ถ้าปลกนี่มันอีกแบบนึงปกตรงปก
หน้าปกมาใช่
เออ
เขาตรงปกจริงๆคือทำออกมาส่วนกลางสวย
อ่าครับ
อืมอืม
มากในราคาที่ล้านสองล้าน
อ่า
อืมอืม
นึกออกปะคะคืออ่ะ
คือเราไม่ได้บอกว่าเอาส่วนกลางเขาไปเทียบกับโครงการที่มันแพงกว่าแล้วบอกว่ามันสวย
ใช่
ใช่
กว่าแต่ในราคาของ
ใช่
range ของ product เท่านี้
เท่านี้
ถูกค่ะ
ทำออกมาได้ขนาดนี้
มันออกมาภาพที่มันออกมากับของที่ได้ออกมา
อืมอืม
ถูกค่ะ
มันใช่
ใช่ซึ่งกิจอาจจะชอบโฟกัสเรื่องหนึ่งคือกิจไม่อยากให้
อืม
developer ทุกคนอะไปโฟกัสแต่ segment บนอย่างเดียว
อ่า
คือคุณควรจะต้องนึกถึงคนที่อยู่ข้างล่างด้วยว่า
ครับ
คนที่มีระดับเงินเดือนที่เขา afford ได้ล้านห้า2 ล้าน3 ล้านเขาจะใช้ชีวิตยังไงใน
อืมอืมอืม
อืมอืม
กรุงเทพถูกป่ะคะ
อืม
ฉะนั้นหนูชอบแบรนด์ที่เขามีความใส่ใจในไม่ว่า Product มันจะราคาถูกคือเขาไม่ได้มันเป็นการแสดงออกว่าเขาไม่ได้ดูถูกลูกค้าตัวเองเพราะว่าแม้ว่าคุณจะซื้อ
อ่าคำนี้ดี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 
ใช่ไหมคะเพราะแม้ว่าเขาจะคุณลูกค้าเขาจะซื้อของราคาไม่แพงแต่เขาเต็มใจให้ของที่ดีเขาคิดถึงว่าคุณภาพชีวิตที่ดีของลูกค้าจะเป็นยังไง
แค่เท่านี้อ่า โอ้
ซึ่ง
อ่า
Asset Wise ทำตรงนี้ได้ดีมาก
มงลง
มงลง
และงาม
ไม่แต่ ตอนนี้หลายๆตัวโครงการที่เขาเปิดมาใหม่ๆเนี่ยโดยเฉพาะแบบช่วงพวกโครงการที่อยู่ในทำเลที่เป็นมหาลัยอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ฟาซีต่างๆมันดู make sense มากเลยนะมันดูแบบมันดูโอเคอ่ะมันดูเข้าใจมันดูรายละเอียดจริงๆ
ใช่ มาดูใช้ใจจะได้จริง อืมอืม
อ่ะครับแบรนด์ที่3ครับ
แบรนด์ที่สาม
ตื่นเต้นอ่ะทำไมเป็นคนพูดที่ตื่นเต้นขนาดเนี้ย
เออ คือเราไม่ได้เตรียมมันก่อนอ่ะดังนั้นเราก็ไม่รู้หรอกว่า
ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนจะตอบอะไรไง
จะเอาอะไรมาบัฟเราว่าเราชอบอะไรแล้วจะเขาจะเจออะไร
แบรนด์ที่สาม พี่ว่าจะตบดูนะ
อะไรขนาดนั้น
ทำไมต้องตบเลยเหรอ
อนันดาค่ะ
เอาเหรอเฮ้ย
อนันดาถ้าตัดเรื่องคุณภาพออกอันนี้พูด
ครับ เฮ้ยคือนี่ออกตัวขนาดนั้นเลยเหรอ
พูดเลยนะ ตัดเรื่องคุณภาพออก
เบาได้เบาโอเค
อ่า
เขาเข้าใจลูกค้าเขาจริง
การออกแบบหรือดีไซน์ของ target ของเขาอ่ะมัน
อืม
ใช่
match กัน
เขาเข้าใจลูกค้าเขาแบบเข้าใจเลยอะว่าลูกค้าเขา
อืม
segment เขาคือใคร มีพฤติกรรมยังไงชอบอะไรแล้วเขาตอบโจทย์ได้แบบเป๊ะมาก
อืม
แปลว่าถ้าเกิดใครที่เป็นสายที่ชอบอนันดาคือยังไงก็จะหลุดหนีพ้นจากอนันดาไม่ได้ feel มันตอบก็คือมันใช่เลยถูกว่าอะไรอย่างนั้นบ้าง
ใช่ค่ะพี่มันมีความแบบ คือมองไปแล้วแบบตึกเท่อะ
อ่า
อ่าอันนี้ไม่ปฏิเสธ
นี่ตึกฉันฉันอยู่ตึก
อันนี้ไม่ปฏิเสธไม่
อ่า
นี้
อันนี้ไม่ปฏิเสธ
ปฏิเสธไม่ปฏิเสธไม่
อ่
เขาแซบ
ปฏิเสธ
า
จริงเขาแซบจริงเออ
เขาเท่จริงเขาเท่
ถูก
เขาแซบจริง
จริง
แล้วคอนโดฉันอยู่ติดรถไฟฟ้า
อ่าอันนี้
อ่าครับ
อ่าเดี๋ยวบอกปะคือคนที่แบบเป็น
ถูก
segment นี้เขาก็จะแบบเขาภูมิใจในความเป็นของเขานะ
อ่าอ่า
ใช่ใช่
เออฉะนั้นหนูก็เลยมองว่าเขาอะตอบโจทย์แล้วเขาเอาไปทำคือจะพูดไงดีสิ่งที่เรามองว่ามันไม่ดีอะ
อ่าอ่า อ่า
มันกลายเป็นว่าเป็นสิ่งที่ลูกค้าเขาชอบ
ไม่พี่กลับรู้สึกอย่างนี้เขารู้สึกว่า เขาได้สิ่งที่เขาอยากได้บางอย่างที่มันไม่ดีเขา accept ไปแล้ว
ใช
อืม่
กับตรงนั้นเคลียร์เคลียร์เคลียร์เนาะเช่น
ใช่ค่ะ
อืม
ถูก
แบบว่าโอเคฉันอยู่กลางเมืองราคาฉันจ่ายมันอาจจะสูงนิดนึงเพราะแลกกับทำเล
ถูก
อืม
กับดีไซน์ตัวตึกที่มันเท่มากๆ
อืมอืม
ถูกค่ะ
แต่สำคัญกว่านั้นคือห้องคุณอาจจะเล็กหน่อยเฮ้ย
ใช
ค่ะ
เขาไม่
่
เขาไม่มาย
มาย
เป็นแบบเส้นก๋วยเตี๋ยวนิด
เขาอยาก
เออเขาไม่มาย
นึง
อืม
เออ
ซึ่งแต่มัน match กับพฤติกรรมของลูกค้า
ลูกค้าเขา
อ่
เขาพี่
เออก็จริงอัน
า
อ่า
นี้เห็นด้วย
พอเป็นคนเมืองเนาะกลับมาถึงบ้านดึกแล้วไม่ดูก็คืออยากเปิดแอร์ดู Netflix แล้วไม่ได้สนใจวิวแล้วแล้วกิจอะมีอีกจุดหนึ่งที่กิจชอบอนันดามาก
อืม ครับ
ถ้าทุกคนสังเกตเวลาเข้าไปในฟิตเนสเขา
อืม
weight training เยอะมาก
อ่า
อ๋อ
ซึ่งถ้าไปแสนสิริจะมีแต่ cardio
อืม
อัน
มันจะเห็นความแตกต่างชัดเจนมากสองแบรนด์นี้
คือไม่เข้าฟิตเนสเลยไม่รู้เลย
นี่ก็ไม่เข้า
ไม่ได้ดูไง
เข้าไปดูผู้ชาย
ไม่ไม่ไม่
โอเคชัดเจน
อันนี้เคยเล่นบ้างนะครับแต่ปัจจุบันไม่ได้เล่นนะครับก็คือว่าบางทีอะพวก weight training พวกเนี้ยมันต้องใช้ปริมาณอุปกรณ์ที่เยอะ
อ๋
ใช่
แล้วบางทีบางที่อะจัดแค่ว่ามีหนึ่งชุดสองชุดมันไม่
อ
ใช
พอกับจำนวนคน
่
อ๋อโอเค
ไอ้ลู่วิ่งเนี่ยมันวิ่งอ่ะมันเต็มมี10ตัวมันก็เท่านั้นแหละเพราะไอ้พวกเนี้ยมันคนเล่นจริงๆเขาเล่นพวกนี้กันมากกว่า
อ่า
ใช่ครับพี่
อ๋อ
อืมถูกไหมถูกไหม
ถูกค่ะ
โอ้ยอันนี้ insight
ใช่ค่ะอ่ะมาเรามาสรุปกันนะคะก็คือพี่โวเลือกเพราะว่าชอบเรื่องของสังคมเรื่องของคุณภาพ
เออ อ่าใช่
อะไรอย่างนี้ส่วนจิ๊บเนี่ยเลือกเพราะว่าความเข้าใจในลูกค้าเข้าใจใน segment
ที่เข้าถึงแตกต่าง
แล้วก็สามารถทำกำไรได้ซื้อง่ายขายคล่อง
อืม
ใช่ในมุมมองของ
อืม
agent มันก็จะง่ายนิดนึง
ส่วนกิจเนี่ยกิจจะชอบในมุมที่ว่าเขามีความก็คือจะคล้ายๆจิ๊บนิดนึงคือมีความเข้าใจในพฤติกรรมลูกค้าจริงๆว่า
อืมอืมอืม
พฤติกรรมลูกค้าเป็นยังไงแล้วเขาสามารถตอบโจทย์เขาสามารถ offer อะไรให้ลูกค้าได้บ้าง
อืม อืม แต่กิจไปโฟกัสเพิ่มในส่วนของฟังก์ชันในส่วนของอะไรพวกพื้นที่ส่วนกลางอะไรที่มันตอบโจทย์การใช้งานจริงได้ด้วยถูกไหม
ใช่ค่ะ ใช่ครับพี่
คือแบบมันเหมือนกันแปลว่าเออเราสามคนเนี่ยแม้ว่าจะอาจจะมีบาง product ที่ชอบเหมือนกันบางแบรนด์ที่ชอบเหมือนกันแต่ในความเป็นจริงแล้วมันก็จะมีรายละเอียดเออคนละมุมกัน
เรามองกันคนละมุมเนาะอืม
อืม
เนาะถูกไหมอ่ะ
จริงๆ ถ้า developer ไหนนะอยากให้เราไปคอมเมนต์เรื่องของฟังก์ชันก็สามารถให้เราไปอยู่ฟรีสักเดือนหนึ่ง
อ่า อ่า
เพื่อเป็นการที่จะคอมเมนต์ว่าฟังก์ชันแบบนี้ตอบโจทย์หรือ
ชอบค่ะ
เออมัน make ไหมมัน
เปล่า
make sense ไหมนะ
ใช่ใช่
ค่ะ
อ่ะอีกหนึ่งคำถามอีกหนึ่งคำถามของ
ถูกต้องถูกใจ อีกหนึ่งคำถามคำถามสุดท้ายครับพี่ก็คือถ้าได้มีโอกาสเข้าไปร่วมงานกับแบรนด์แบรนด์หนึ่ง
ครับ อ่า
อ่า
แบรนด์อะไรและจะเข้าไปแก้ไขเรื่องอะไรของเขา
อ่ะคลิปก่อนดีกว่าเมื่อกี้ผมเริ่มก่อนแล้ว
เอาเหรอคะก็
อ่า
จริงๆถ้าอยากเข้าไปร่วมเนี่ยเพราะว่าเขาดู ดีและทำงานน่าจะสนุกดีในเรื่องของการเพราะที่
อืมอืม
เพราะเขาหล่อหรือเปล่าคะ
พอทำงานร่วมงานกับเขาค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวนะพูดถึงใคร
แซวเล่นนะ
เซลเดี๋ยวมันไม่ตรง
เอาขอโทษค่ะ
พูดถึงใครเดี๋ยวนะ
อ่ะต่อ
ทำไมก็จะเป็นแบรนด์แสนสิริเพราะว่าเราทำงานกับเขาอยู่แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาทำงานได้เร็วมากคือแสนสิริคือจิ๊บอะดีลงานด้วยเรารู้สึกมีประสิทธิภาพที่สุด effective ที่สุดแล้วก็
ครับ อืม
อืม
productive ที่สุดในเรื่องของการทำงาน
อืม
ถามว่าอยากจะไปแก้ไขอะไรในเรื่องของแสนก็คือว่า เรื่องของการลดราคาค่ะว่าเวลาถ้าเกิด
ใจเย็นๆหรือเปล่าไม่ต้องรีบลดอย่างนี้เหรออ๋อ
ไม่ใช่ค่ะ คือเขาจะชอบมาเร่งยอด agent นิดนึงว่าแบบว่า
อ่า
เนี่ยถ้าเกิดยอดขายไม่ได้แบบว่าชอบมีโปรโมชั่น Super Wonder Woman นิดนึงว่าขายวันนี้โอน14วัน
อ่า
อ๋อ
อ่าแล้วจะได้
แล้วจะได้แล้วก็แบบโอ้ my god adventure นิดนึงให้เวลาทำงานนิดนึง
คือใจเราก็อยากทำแหละแต่มันบีบคอไปนิดนึง
บีบคอไปนิดนึงอะไรเงี้ย
แทบจะต้องแบบลูกค้าซื้อแล้วแทบจะต้องเซ็นสัญญาทำเรื่องกู้ให้เสร็จ
ใช่
ค
ภายในวันนั้น
ใช่
ือพี่เชื่อว่าจิ๊บอะเข้าใจว่า
เลย
Product อะน่าจะขายง่ายขายเร็วอยู่แล้วแต่บางทีเวลาที่มันบีบเข้ามาหาเรา
ใช่ค่ะ ใช่ก็
การทำงานมันไม่ได้ มันไม่สามารถทำได้ขนาดนั้น
ใช่หรือว่าเรื่องของราคาก็ถ้าลดก็ เกรงใจลูกค้าคนข้างหลังนิดนึง
เออ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เข้าใจได้ไม่เป็นไรเราก็ทำงานร่วมกันแบบ happy ดีแต่ถ้าเกิดอยากจะเข้าไปแก้ไขในเรื่องของการทำงานอีกแบรนด์หนึ่งจิ๊บว่าอนันดานะ
อ่า อืมอืม
คืออนันดาเป็นแบรนด์หนึ่งที่จิ๊บว่าจริงๆ product เขาดีหลายตัวโดยเฉพาะโครงการที่ติดรถไฟฟ้า
อืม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  อ่าทำเลมันวินมาแล้วอ่ะอืม
ใช่แต่ทีเนี้ยถ้าอยากจะแก้ไขด้วยความที่จิ๊บเป็น property agent เนาะก็อยากจะแก้ไขจะขายในเรื่องของฝั่งของ
อ่าฟังเอเจนต์
agent คืออาจจะประสานงานยากเพราะเขามีหลาย
อืม
BU มาก
อ่า
จะขายโครงนี้มาไป BU ไหน
คือสมมุติถ้าเกิดวันนี้อนันดาฟังอยู่เนี่ยแล้วอนันดามี supply ที่ต้องการให้ทาง agent ช่วยทำอย่างเงี้ยบางทีมันอาจต้องมี
ใช่
cost ต้องมี center ตัวหนึ่งที่มา
ใช่
co กับตัว agent โดยเฉพาะ
ใช่ค่ะ
มันอาจจะง่ายขึ้นสำหรับ agent ที่เข้ามาช่วยถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าชอบชอบคำตอบจิ๊บมากเลยอ่าแล้วพี่โวอ่ะถ้าเป็นพี่โว
อืม สำหรับผมนะอาจจะเซอร์ไพรส์นิดนึงนะทุกคนคงไม่คิดว่าผมตอบวันนี้แน่นอนนะครับ แบรนด์ที่ผมอยากทำมากที่สุดนะแล้วผมรู้สึกว่าผมอยู่กับมันตั้งแต่วันแรกๆของมันผมอยากทำแบรนด์ The Address
โอ้
ตลกว่า
เออเซอร์ไพรส์เซอร์ไพร
แบรนด์อะไรนะ
ส์
The Address The Address ของ AP
อ่า อ๋อโอเค
อืม
ซึ่ง The Address อะคือแบรนด์ตัวท็อปของในตระกูลAspire Life Rhythm The Address นะครับแต่ที่ผมอยากทำเป็นเพราะว่าอย่างนี้
อ่า
ผมรู้สึกว่า AP อ่ะด้วยความที่จิ๊บก็พูดใครก็พูดเนี่ยว่าแบบAP พยายามจะทำให้ของตัวเองอ่ะสามารถเข้าถึงกับคนในกลุ่ม mass ได้ และดังนั้นสิ่งที่
ค่ะ
AP อ่อนที่สุดก็คือ segment แล้วทำให้ตัว The Address อ่ะมันมาไม่ได้
อ
หรือมันมาแล้วพอืมันมาแล้วมันมาไม่สุดอ่ะมันมาไม่ถึงในความเป็นแบบแบรนด์ที่เป็น
ม อืมอืมอืม
luxury อ่ะ
ค่ะ
นะครับชื่อมันคือความ luxury คอนเซปต์โครงสร้างในการวางของมันคือ
อืม
luxury แต่พอถึงเวลาอยากคุมราคาบรรลุ
อืม
luxury ปุ๊บ แล้วมันต่างอะไรกับ Rhythm
อืมใช่
อืม
ซึ่งแล้ววันนี้คุณจะวางยังไง
อืม
ผมรู้สึกว่าถ้าเป็นผมอะแบรนด์ที่ผมชอบที่สุดแล้วผมก็ติดตามมันมาอย่างที่บอก AP คือแบรนด์นั้น แล้วแบรนด์ที่ผมอยากแก้ที่สุดคือ Address ผมรู้สึกว่า Address มีทรง แต่ Address ต้องกล้าทำกล้าต่าง เอาง่ายๆเลย ในตระกูลทั้งหมดเนี่ยของ AP อ่ะ ห้องน้ำเป็นห้องน้ำสำเร็จรูปเกือบหมด
อืม
ทั้งหมดเลยดีกว่าเกือบอ่ะ90%นะผมเดาว่า 90%วันนี้ถ้าเป็น
ค่ะ
address ควรไม่ใช่ห้องน้ำสำเร็จรูปแล้วป่ะ
อืม
อืม
เข้าใจ feel ว่า
ไม่ควรค่ะพี่
เข้าใจ feel ใช่ไหมหรือบางครั้งเข้าใจว่าอยากคุมราคาให้มันแพ็คน่ารักน่ารัก
อืม ค่ะ
แต่ address อะ segment ระดับเนี้ยห้องเล็กๆก็อย่าไปใส่เลย
อืม
ถูกไหมเออแล้วก็ผมว่าคอนเซปต์อะไรพวกเนี้ยผมอยากเข้าไปแก้มัน อยากไปปรับมัน ผมว่ามันเป็นแบรนด์ที่ดีทรงคุณค่า แล้วก็น่าจะเป็นแบรนด์ fighting ระดับบนของ AP ได้
อืม
ค่ะ
เห็นไหมผมก็มองมุมเนี้ย
อืม
อ่ะแล้วของกิจอะแบรนด์ที่กิจอยากเข้าไปปรับเปลี่ยนแก้ไขมันอะ
เป็นแบรนด์ที่เซอร์ไพรส์มากพี่
อ่า
อาริยาค่ะ
เอาจริงดิ
เอา อ่ะจริงจริงทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
<laughs> ไม่น่าเชื่อใช่ไหมคือกิจอะ
เออ
อะไรทำให้ถึงอยากสนใจเข้าไปปรับมันอ่ะ
เกี่ยวกับว่า Product เขาทุกวันนี้เราจะเห็น Product เขาหลายตัวที่อยู่ใน
อืม
ad Facebook แต่เขาไม่ได้ทำสื่ออื่นๆเลยซึ่งพอเรา
อืม
อืม
ได้เข้ามีโอกาสเขาวิ่งเข้าไปดู Product เขาจริงๆอะ Product เขาดีมากนะแล้ว Product เขาก็มีความเรามองว่าเขาเข้าใจกลุ่มลูกค้าเขา
อืม
ค่ะ
ทำราคาได้ดีแล้วก็อยู่ใน location ที่ดี
อืม ไม่หรอกเพราะว่า
ดีไซน์สวย
จริงๆแล้วอาริยาใน mindset ของคนในปัจจุบันอ่ะมันถูกตีความไปอีกแบบหนึ่งถูก
ใช
อืม
ไหม่แล้วกิจกำลังจะบอกว่าวันนี้ Product มันดีขึ้น
ใช่
Product มันมีการพัฒนาขึ้นแต่
ไม่ได้สื่อสารออก
ไม่มีใครรู้
ถูกไม่สื่อสารออกมา
ไปให้กับคนเออ
จิ๊บรู้ไหมพี่
เลย
ไม่ค่อยรู้เลย
รู้ไหม
ไม่รู้
แบบคนทั่วไป
ใช่ไม่ได้ดูแบรนด์
เลย
ไม่รู้
นี้อืม
เอาจริงๆกิจอะเห็นเขาจากการแบบเห็น ad ใน Facebook อะ
ครับ
คือสไลด์ Facebook แล้วเห็นแต่ถามว่าแบบบล็อกเกอร์เข้าไปรีวิวนู่นนี่นั่นมี online content ไม่มีเลยคือเราต้องวิ่งเข้าไปเองเพื่อไปเห็นถึงจะเห็นว่าเอ้ย
อ่า
product เขาดีนะ
คือการทำ ad อ่ะมันเป็นสิ่งที่ดีแหละ developer สามารถทำได้แต่บางที
ใช่
ad อ่ะมันเล่าเรื่องทั้งหมด
ไม่ได
ไม่ได้
ไม่ได้อืม
้ใช่
เล่าเรื่องความรายละเอียดเล็กๆน้อยๆหรือสิ่งที่ถูกมีคนมาตีความว่ามันดีหรือไม่ดีอย่างเงี้ยมัน
ใช่
ค่ะ
แอปพูฟอ่ะแอปพูฟมันดีหรือไม่ดีอ่ะ
ถูกค่ะ
ไม่ถึง
ใช่ก็เลยเป็นแบรนด์หนึ่งที่รู้สึกว่าเสียดายของพี่ของเขาดีแล้วก็สวยมาก
อ่า ตั้งใจทำแล้วก็อยากสื่อสารให้มันถึงกับทุกๆคนเผื่อบางทีแบบ
อืม อืม
มีคนมาถามเราเราจะได้บอกว่าเออเราเห็นเรา
ได้เข้าไปดูแล้วเป็นยังไง
อ่าถูก
ใช่
บ้าง
ถูก
เพราะว่า
ค่ะ
อันก็คือจะเป็นเหตุผลเดิมว่ากิรู้สึกว่าราคาเขาอ่ะมันไม่ได้แพงเกินไป
ครับ
อืม
คนอ่ะบ้านเดี่ยวอยู่ตรงเมกะบางนาราคาประมาณ5
อ่า
ล้านบาท
เอ้ยจริงเหรอถูกนะ
เอ้ย
ถูกไหม
ถูก
เอาเป็นบ้านเดียวเลยเหรอ
เป็นบ้านเดี่ยวเลย
ไม่แต่สิ่งที่ต้องเข้าใจก่อนว่าอาริยาเนี่ยในทำเลตรงโซนเมกะบางนาทั้งหมด
น่าสนใจ
ค่ะ
เนี่ยเขาเป็นเจ้าของ
ค่ะ
landlord เดิมแล้วที่ดิน
อ๋อ
อืม
เขามีโครงการอะไรเออต้องถูก
ต้นทุนถูก
ใช
อยู่แล้ว
่
อืม
ดังนั้นเขาเลยทำราคาได้แต่5ล้านเนี่ยแต่เพื่อนนี่10ล้านนะ
อ่าใช่ตอน
อืม
คือเพื่อนไปไกลแล้วนะเออแต่ราคาเออถือว่าโอเคนะถือว่าน่าสนใจน่าสนใจ
นี้มันแพงเออ ค่ะ
หนูก็เลยมองว่าเสียดายเนาะเสียดายของที่มันแบบ
อืม
ที่คนไม่รู้
ดีไซน์ อืม
เรายังไม่รู้เลย
ดีไซน์ดีทุกอย่างดีราคาดีแต่คนไม่รู้
อืม
ใช่
ค่ะ
ก็เปล่าประโยชน์
ค่ะ
ค่ะ
ถูกค่ะ
อืม
อ่ะ
สรุปสรุป
พี่โบ
สรุปอ่ะกี่สรุป
<laughs> พี่โบชอบ อยากเข้าไปดูตัว The Address
อ่า
เพราะว่า พี่โบเนี่ยเป็นคนที่มี insight เรื่องของ
แบรนด์
เรื่อง segment
segment อ่าถูก
บนชอบอะไร
อ่าฮะ
สิ่งที่คน segment บนเขามองคืออะไรแต่บางทีเราแบรนด์เนี่ยอาจจะกลัวเรื่องของราคากลัวมันจะแพงเกินไป
ตัว developer อ่ะดันไปกดในส่วนของราคาให้ make sense ให้เข้าใจง่ายให้ถึงแต่ว่ากลายเป็นว่ามันเสียความเป็น
อืม
segment ของตัวโครงการไป
ใช่
อืม
ก็เลย
ซึ่งบางทีถ้าพี่โบเข้าไปปรับ layout อะไรได้อ่า
มันก็ได้มันเป็นแบรนด์ที่ดีมันเป็นแบรนด์ที่ดีแล้วก็ที่จริงแล้วหลายๆคนยอมรับในแบรนด์นี้ด้วยซ้ำนะเออ
อืม ใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าแค่มันนี้มัน product มันถูกกดด้วยราคา
อืม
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 ส่วนจิ๊บชอบจริงๆชอบแสนสิริอยู่แล้วแต่ว่า
แสนสิริ ใช่ก็
Process หลังบ้านนิดนึง
นิดหน่อยแต่จริงๆถ้าเกิดอยากจะเข้าไปปรับเรื่อง process การทำงานกับ agent เลยอยากจะเข้าไปอนันดาเพราะตอนนี้เขาก็จัดกระจายกันอยู่แล้วรู้สึกอยากจริงๆมี
<laughs>
head เรื่องของ agent ดูแล agent น่ะจะทำให้ product เขาระบายได้เร็วกว่านี้
อืม ไม่เพราะอย่างหนึ่งคือ supply ของอนันดามีเยอะแล้ว
เยอะ
agent ก็อยากจะช่วยแต่ถ้ามันมีถ้ามีคน
ใช่ ใช่ มี head นิดนึง
head นิดนึงแล้วก็ทำให้ process มันสะดวกขึ้นฝั่งนี้ก็น่าจะ
ค่ะ
active ขึ้น
ใช่ค่ะ
แอบมองใส่ทีนิดนึงได้ไหม
อ่า
เยอะๆ
คือ
อ่า
ก็ได้
ขออย่า double standard เวลาเราเข้าไปกับคนอื่นเข้าไปเนี่ย
อ่า
คนละ standard มา
อ่า
ขอ standard เดียวกันขอ standard ที่เราได้ที่บล็อกเกอร์
อ่
อ่า
ได้
า
นะคะลูกบ้านเขาจะได้ happy เนาะ
อ่า
เนาะ
แล้วก็กับทุกฝ่าย ส่วนของกิจเนี่ยก็คืออาริยา
อืม
เพราะว่าเสียดายราคาดีทำเลดี
อืม
product ดี
ดีไซน์ดี product ดี แต่หายสาบสูญ
อืม
ไม่มีใครรับรู้
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวรอบหน้าสัปดาห์หน้า
ครับ
EP 6 เราจะมาคุยกันเรื่อง
เรื่องอะไรครับ
การพัฒนา Product ครับพี่
อ๋อ
โอ้โหเรื่องจริงจังเรื่องที่มัน
เรื่องใหญ่
เอออ่าอ่าอ่า
ตอบโจทย์ของคนสมัยนี้เลยเนาะ
ถูกเราจะมาคุยกันเรื่อง Insight ว่าคนความต้องการของคนรุ่นใหม่เป็นยังไง และ Product ควรจะเปลี่ยนไปทางไหนค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน
ค่ะ
แต่ว่าฝากติดตามพวกเราและรายการ Real Talk ด้วยนะคะกิจ All About Living ค่ะ
จิ๊บภาษาหาเรื่องจิ๊บจิ๊บค่ะ
ครับผมโบอินโซครับ
แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะ